สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะให้ดูสกุชชี่
สโลมาก
ที่เราซื้อมาจากเพื่อนนะคะ ดู
แบบสโลสโล
ดูนะคะเดี๋ยวเราจะ ขอบี้เลยนะคะ
เบ
ที่รีวิวไปเมื่อกี้ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะ เขาบอกเลยว่าสนุกมาก ค่ะ
ก็สโล
นี่นะ
ไปล้างมือ
ดูว่าถ้าจากของการ ขึ้นของสกุชชี่ของเรานะคะ นี่ แบบนี้เดี๋ยวไปกันนะคะ อันนี้มันก็ขาดนะ นี่นะคะ พอดีเราไม่มี แบบเรากลับกล้องไม่ได้อะ แบบนี้นะคะ เห็นเปล่า อันนี้โต๊ะคอมสีมันอาจจะมืดหน่อยนะคะ ป๊าบ แล้วก็จะขึ้น นี่นะคะ
ฉันเตรียมแผนสำรองมาเรียบร้อยแล้ว
ปุ๊บ
เก้า
นี่ดิ
ครับนายครับมาแล้วครับผม
นี่นาย
โทษนะคะ
งานไว้แบบเนี้ยนายมีปัญหาอะไรปะ
ไม่มีแน่นอน
อุ้ยมันมันเปียกเลย
นี่ ไม่ไม่แหละตายังไม่ดูหูยังไม่ฟังเลยฮะ
ไปดูนะคะ
มือขวาของฉัน ส่วนโดนัท ฉันขอปลดแกออกจากตำแหน่ง
เป็นความคิดที่ดีครับผม
นะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ ก็เราทำให้มัน ดับยูยี่มากๆแล้ว
สาวกรุ๊ปบีมีความเป็นผู้นำ
นะคะแป๊บเดียวนะคะ
พื้นฐานชาวกรุ๊ปบีเป็นคนตรงๆลุยๆกล้าตัดสินใจอยู่เสมอ
จบเลย
และมักจะได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้างให้เป็นผู้นำ
บ๊ายบาย